เรียนเชิญประธานในพิธีและคณะผู้บัญชาร่วมชมวิดีทัศน์ของนักเรียนหลักสูตร
กองการฝึกพลทหารนับว่าเป็นหน่วยงานที่สำคัญของศูนย์การฝึก หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง แม้ระยะเวลาในการฝึกอบรมทหารใหม่จะมีไม่มากนัก แต่ทหารใหม่ทุกนายได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ทุ่มเทแรงกายและแรงใจ ในการพัฒนาตนเอง ศึกษา และเรียนรู้วิทยาการต่างๆ จนมีความพร้อมที่จะเป็นทหารต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งได้อย่างองอาจ สมชายชาติทหาร และทหารกองประจำการทุกนาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ
มุ่งมั่นการฝึก
เทิดทูนสถาบัน ยึดมั่นระเบียบวินัย ประชาชนภูมิใจ ทะเลไทยมั่นคง